แล้วความมันมันเริ่มหลังจากนี้ยังไงล่ะ แล้วโอ้มแสนหนึ่งโอ้โห ยังไม่พอโอ้มแสนหนึ่งโอ้โหดอกละแสนเป็นไงล่ะ โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับ วันนี้ก็อยู่เกม เจ็ด เค นะครับ ซึ่งโอ้โห ขอบคุณนะ <laughs> ที่ตามเอ่อคลิปนะครับ แล้วก็สอบถามกันมาเยอะมากนะ ผมก็ลงขำๆนะ แต่ก็โอเคขอบคุณนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอุปกรณ์ mechanic นะครับ วิธีการเล่นของทีมที่ผมใช้นะครับ ที่ตีได้สองล้านหกแล้วก็ยูริตีได้เก้าดอกละ เก้าหมื่น นั่นแหละนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตีได้แสนกว่าแล้วนะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของเอ่อ เก้าหมื่น มาก่อน <laughs> โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดู mechanic นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัววิธีการเล่นของทีมที่ผมเล่นกันนะครับ แล้วก็ stack อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเค ผมขออธิบายในส่วนของ mechanic แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าใจคร่าวๆว่าตัวละครนี่นู่นนั่นนะครับ เอามาเพื่ออะไรก่อนเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้จำเป็นต้องดาวเยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ย มันก็ไม่ได้ดาวเยอะนะครับ วานิซ่าตอนนั้นดาว สาม ดาวเองนะครับ โอเค มา เริ่มจากวานิซ่าก่อนเลยถ้างั้นนะครับ เพื่อที่จะลดความเข้าใจผิดนะครับ วานิซ่าเนี่ย หก ดาวก็จริง หก ดาวมันจะเพิ่มความเสียหายเวทที่ได้รับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันใช้ skill เนาะ ซึ่งมีไม่มีไม่ต่างกันเลย จบ turn เท่ากันนะครับ เราจะเอาวานิซ่ามาเพื่อลดพลังป้องกัน แล้วก็เป็น damage เสริมด้วยนะครับ เพื่อที่จะปิดให้ได้ เพราะว่าตอนนั้นผมปิดด้วยยอนไม่ได้เนาะ ผมก็เอาวานิซ่ามาช่วย damage เนาะ ซึ่งก็ใส่ประมาณนี้เลยครับ อ่ะ อัตรา critical ให้ดูทีละอันนะครับ โอเค ก็เน้นความเสียหาย critical เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างน้อยก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน damage ก็ไม่ได้เวอร์วังเนาะครับ ก็สามารถทำตามได้นะ และมาในส่วนของยอนนะครับ damage เกือบหลักของเราเลยนะครับ stack ก็ประมาณนี้เลย อัพ skill ในส่วนของดัชนีทำลายล้างด้วยเนาะ เราก็จะสามารถที่จะเพิ่ม damage ในการปิดให้ไวยิ่งขึ้นนะครับ stack ก็ประมาณนี้นะครับ ของก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ในส่วนของเซราก็เป็น damage นะครับ เกือบจะหลักเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีเซราใช้ลูลูก็ได้นะ ที่มันยิงได้ ผมน่าจะพูดชื่อผิดนะครับ ก็เจ้าตัวลูเนี่ยต้อง ซี สอง ขึ้นไปนะ เพื่อที่จะเพิ่มจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ทำของได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ ของก็ประมาณนี้ของเซรานะครับ โอเค ส่วนโคอี้นะครับ โคอี้เรามาไว้ล้างนะครับ ในส่วน skill นี้นะ แล้วก็มาเพิ่ม buff damage ด้วยนะครับ ไว้ล้างขจัด debuff นะครับ แล้วก็ลีน่านะครับ ลีน่าก็เอามา buff เหมือนกัน แล้วเอามา heal ด้วยนะครับ โอเค หน้าที่ก็ประมาณนี้ทีมหนึ่ง ทีมที่สองนะครับ ไว้ buff ไว้ buff ไว้ buff แล้วก็ไว้ล้างนะครับ <laughs> ไม่มีตัวไหนที่เป็น damage เพิ่มเติมเลยนะครับ ก็ใช้ damage ในส่วนของจูริอย่างเดียวนะครับ โอเค ออลลี่ ออลลี่แน่นอนนะครับ มายืนเฉยๆ เพิ่มอัตรา critical เพิ่มความเสียหาย critical นะครับ บิสกิตแน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ซี หก ก็ได้นะครับ ซี สอง ก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรา buff แค่ตัวเดียวนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวจูริเนาะ ส่วนวานิซ่าแน่นอนครับผมเพิ่มความเสียหายเวทนะครับ แล้วก็มา buff เวทนั่นเองนะครับ ส่วน เอ่อ มิโฮะต้อง ซี สอง ถึงจะมีนะครับ passive ในการขจัด debuff นะครับ แต่ถ้าไม่มี ซี สอง จริงๆ ใช้อะไรได้บ้าง ใช้ในส่วนของซาร่าได้นะครับอ่ะโอเคซาร่าได้นะ แต่นี่ก็คือถ้าเพื่อนๆมีมิโฮะก็จะมี damage ที่มากกว่านั่นเองนะครับ โอเค พูดประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของจูรินะครับ ที่เพื่อนๆขอดู stat stat ไม่ได้เวอร์เลยนะเว้ย <laughs> อ่ะ เอ่อบอกคร่าวๆก่อนว่าจุดอ่อนเนี่ยต้อง ยี่สิบ ขึ้นนะ อันนี้คือ สิบ นะครับ แล้วก็บวกแหวนก็เป็น สิบสอง ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็บวก buff ของบิทกิตด้วยก็ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง หรือว่าถ้าใครได้มากกว่านี้ก็ดีนะ ส่วนความเสียหาย critical อยู่ที่ สองร้อยสิบ นะครับ เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูของให้ ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือใส่บล็อกไปหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า damage หลักเราอยู่ที่จูรินะ โอเค นะ อันนี้คือลัดรวบน่าจะเข้าใจกันนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ ไป ลุย โอเคครับผมนะครับ มาเริ่มต้นนะครับ แน่นอนว่าเราเปิดด้วย buff ของลีน่าก่อนเลย ตามด้วยล้างของโคอี้ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวยอนเนี่ยมันก็จะหลับไหลนะครับใน turn แรกเลย ปุ้มชี้มาปุ๊บหลับไหล แต่ว่าเป็นหลับไหลสามแถวนะครับ สามแถวไม่ใช่สามแถวโทษ สามตัวละครแถวหลังนะครับ ก็ล้างไปนะครับ พร้อม buff ตามด้วยใช้ skill ตามผมได้เลยนะครับ ก็คือเซล่านะ ล่างบนแล้วก็ยอนฉีดไปครับ อ่ะ เซล่าล่างบนตามด้วยยอนฉีดไปหนึ่งทีอ่ะ เซล่าล่างบนครับผม ปุ้ม แล้วยอนฉีดไปตามด้วยวาเนซ่านะครับ เพื่อเสริม damage นะ ซึ่งยอนฉีดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าต้องเกินครึ่งนะ ก็คือ ห้าแสน ขึ้นไปนั่นแหละ ถ้าไม่ ห้าแสน ขึ้นไปเนี่ย อาจจะต้องบิวใหม่ <laughs> อ่ะ แล้ววาเนซ่า boost เข้าไปอีกนะ วาเนซ่าก็จะไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ แล้วตามด้วยในส่วนของเจ้าตัวฮิลนะครับของลีน่านะ และก็ล้างของโคอี้อีกรอบหนึ่ง มันจะพอดีแบบเป๊ะๆนะ อ่ะ เป๊ะๆแน่นอนนะครับ ปึ้มให้ แล้วล้างโคอี้ตามด้วย buff ด้วยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับ ในส่วนของโจมตีเซล่า แล้วก็ เอ่อ buff ลีน่านะครับ แล้วก็โจมตีเซล่าต่อนะครับ ใน skill ด้านบนเนาะ ต้อง buff ก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้เพิ่ม damage มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ skill เซล่าด้านบนเนี่ยมันจะแรงกว่านะ โอเค buff ลีน่าปุ๊บ อ่ะ ทีนี้นะครับ กดจอง skill ยอนแล้วก็วาลิซ่าได้เลย ซึ่งถ้ายอนแรงพอจะจบด้วยยอน จะจบประมาณ สี่สิบสี่ turn แต่ถ้ายอนไม่แรงพอนะครับ ก็จะจบด้วยวานิซ่าต่อ เราเอาวานิซ่ามา play safe ไว้แล้ว นึกออกไหม อันนี้คือแบบ safe สองชั้นนะครับ อ่ะ ปุ๊บ ฉีดปุ้มอ่ะไม่จบไม่จบใช่ไหมนั่นแหละครับ <laughs> คือบางครั้งของผมมันก็จบได้นะแต่นั่นแหละเพราะมันไม่จบนะครับเลยต้องเอาวาเนสซ่ามาเพื่อช่วยที่จะปิด damage นะเรียบร้อยครับผมอ่ะ ซึ่งในทีมที่สองนี่แหละคือทีมแห่งความมันของพวกเรานะครับ buff บิสกิตไปก่อนเลยแล้วก็เตรียมตัวล้างของมิโฮนะครับแล้วก็ buff ในส่วนของเดซี่ตามด้วย buff ลดเกาะอีกทีนะครับในส่วนของเจ้าตัวจูรินะ แล้ว buff ขจัด debuff ไป ปึ๊บแล้วอืมหกหมื่น <laughs> ยังไม่พอ ขอลดเกาะก่อน ตุ้มหกหมื่นแล้วลดเกาะเพิ่มไปอีก แล้วอืมแปดหมื่นแปดหมื่นแล้วอืมแปดหมื่นโอ้ตีบ่อยจริงไหม <laughs> ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ อาร์ เอ็น จี นะในการที่เราจะได้คะแนนสองล้านกว่าๆนะครับนี่ผมต้องบอกไว้เลยนะแล้ว buff ครบแล้วความมันมันเริ่มหลังจากนี้ยังไงล่ะแล้วตูมแสนหนึ่งโอ้โห ยังไม่พอตูมแสนหนึ่งโอ้โหดอกละแสนเป็นไงล่ะตูมโอ้เรียบร้อย <laughs> สองล้านห้านะครับโอ้ยังไม่พอยังไม่พอขออีกได้เปล่า แล้วตูมเรียบร้อยผมสองล้านหกนะครับ โอ้โหประมาณนี้ครับผมก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นมาแชร์กันแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับ